สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ เราชนะโอนเงินวันไหนเช็คเลย กลุ่มไหนได้ สองพัน บาท คอรมอเพิ่มเงินเข้าโครงการเราชนะให้ผู้ได้สิทธิ์ในโครงการ สามสิบสองจุดหก ล้านคน รับทุกคน สองพัน บาท เพราะมีมติขยายระยะเวลาโครงการออกไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยโครงการเราชนะจะโอนเงินเข้าผ่านช่องทางเดิม ที่ท่านได้รับ เช่นท่านเคยได้รับสิทธิ์และใช้สิทธิ์โครงการเราชนะผ่านแอปเป๋าตังงวดใหม่นี้ท่านก็จะสามารถกดใช้สิทธิ์เราชนะผ่านแอปเป๋าตังเหมือนเดิมเป็นต้น ไทยไลน์เราชนะโอนเงินวันไหน กลุ่มหนึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะและเคยใช้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังท่านจะได้รับเงินเพิ่มอีกสองงวดดังนี้ รับเงินงวดที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินงวดที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถรวมกับเงินเราชนะงวดเดิมที่คงเหลือจากยอด เจ็ดพัน บาทได้ กลุ่มสอง กลุ่มใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง กลุ่มที่ใช้สิทธิ์โครงการเราชนะผ่านแอปเป๋าตัง รับเงินงวดที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินงวดที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถรวมกับเงินเราชนะงวดเดิมที่คงเหลือจากยอด เจ็ดพัน บาทได้ กลุ่มสาม เราชนะกลุ่มใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัว ประชาชน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ รับเงินงวดที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินงวดที่สองจำนวน หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถรวมกับเงินเราชนะงวดเดิมที่คงเหลือได้ โครงการมสามสิบสามเรารักกัน มาตรการเยียวยาผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมจากสำนักงานประกันสังคมมสามสิบสามเรารักกัน พร้อมโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์ดังนี้ กลุ่มหนึ่งใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ท่านจะได้รับเงินสองงวดดังนี้ งวดที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดที่สองวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสอง ใช้สิทธิ์มสามสิบส ม เรารักกันผ่านบัตรประชาชนท่านจะได้รับเงินสองงวดดังนี้งวดที่หนึ่งวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่งวดที่สองวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่บอกเล่าความถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยขอบคุณครับ